สวัสดีครับ ผมบีทำไปเรื่อยๆนะครับ สวัสดีวันเสาร์นะครับ ตอนบ่ายโมงครึ่งนะครับ ก็เมลอนผมก็ มีการเจริญเติบโตขึ้นมานะครับ เพื่อนๆ ตอนนี้ โดนเพี้ยมดไปสองต้นนะครับ โดน มดเขาไปกินมดเขาไปทำรังทำรังในถุงนะครับนี่ครับ โดนไปหนึ่งต้น ต้นที่สองอยู่ตรงนี้นะครับ เหี่ยวเลยนะครับ ใบเขาเหี่ยวเลยนะครับ เพราะว่าโดน เขากินรากนะครับ กินรากกินต้นนะครับก็เจาะนะครับ เลย เพี้ยมดนี่อันตรายที่สุดแล้วนะครับ เพื่อนๆเพี้ยมด เพี้ยมดกับเพี้ยมดเนี่ยแหละอันตราย แต่พวก หนอนแมลงไม่เท่าไหร่นะครับ หนอนแมลงก็แค่แค่กินใบกินใบนะครับ เราก็คอยดูอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ เนี่ยมดเนี่ยอันตรายสุดครับเพื่อนผมเจอเนี่ยผม ผมกลัวเพี้ยมดอย่างเดียวเพี้ยมดเขาจะมาทำรังทำรังอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยทำรังใต้ใต้ใต้ถุงเนี่ยครับเขาจะมาเข้ามานะครับ ถ้าเราเจอเนี่ย ยากเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมผมทิ้งไปนะครับสองต้น ก็ <coughs> เพี้ยมดอันตรายที่สุดนะครับ พวกพวกหนอนผีเสื้อผีเสื้อคืนนี้ไม่อันตรายนะครับเขาแค่กินใบนะเพื่อนๆ แต่ว่าถ้าเขา ผมกลัวเนี่ยเพี้ยมดอย่างเดียว เพี้ยมดนี่มันอันตรายนะครับ เราต้องคอยดูนะ เขามีกำลังกำลัง <coughs> กำลังเจริญเติบโตขึ้นมาเลยนะครับ แดดไม่ค่อยมีนะครับ วันนี้แดดก็แบบ ถ้าแดดแรงๆนี่เรียบร้อยเลยนะครับ แดดแรงๆปุ๊บนี่เมลอนผมนี่ สิ้นเดือนนี้ มีลูกแน่ๆนะครับ การเจริญเติบโตขึ้นมา ได้เร็วนะครับ ต้นเล็กๆก็ยังไม่ได้แขวนเชือกนะครับ แขวนเชือกแค่นี้นะครับ เดี๋ยวรอ รอดูก่อนนะครับ ก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ ผมบี้ทำไปเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ ถ้ามีอะไรคืบหน้ายังไง ผมก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ ฝนแม่งตกทุกวันเลยนะครับ เพื่อนๆ สวัสดีครับ